ไปไหนเนี่ยฉันไปไหนเนี่ยฮะไปดิเขาไปดิหายจริงวะรถใครเนี่ยได้ข่าวเพิ่งเพิ่งเพิ่งโดนช้อนไปเมื่อก่อนปีใหม่ล็อกคอด้วยดิเราก็เด็กสุดงานเอาไปจอดตรงหน้ารถมึงมาเนี่ยเอาไปจอดตรงรถมึง เราก่เด็กฝึกงานเนี่ยเราก็เริ่มทำตามเราทำอะไรได้ปะไม่ได้เราทำตามใครเนี่ยเนี่ยวัดบอกเลยว่าสวยแล้วเราไปแอบขโมยคุณเจมอไซพี่ออกมาปะแล้วมาล็อกคอไป ว่าเราผิดป่ะอ่านนิดนึงอันนี้กูมาถ่ายตามหน้าที่เหมือนกันพี่วดบอก่ห้กูมาถ่ายกูดิฮะแต่ถ่ายนะกูดิเออเขารู้แหละว่ากูไอเฟิร์สแต่ก็ถือว่าเราไม่รู้เรื่องนะไม่มีหลักฐานสารสัวปี่ใหม่ครับพี่อก็นั่นแหละเด็กฝึกงานก็ทำได้แค่นี้ทำตามเออไอ้ก่อนเข้าบ้านสวัสดีกล้องเน่อย สวัสดีครับขอตั้งแล้วขอสรายการไ <ข au, S 1> อ้กลักูวให้มึงลาลาเออลาพอแล้วอ,อนช่วงนี้เนี่ยเด็กฝึกงานเราเยอะไอ้คนนี้งานกลางวันๆไม่ค่อยทำอะไรชอบจะหาความสนุกใส่ตัวเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยต้องแกล้งม,มันไอ้คนที่ดูหน้าแกล้มแล้วน่าจะหาสุดก็นดาจะป็ไชาปนอชาตโดนคุณแน่เดี๋ยวพี่จะวางแผลกับมันนะให้มันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราจะหลบหลังมันร้อนแผนมันแล้วดูซิมันจะทํำยังไงหน้ามันจะเป็นยังไงไอความล่าเลยของมันในการหนล้อย้อนอะไรของมันเนี่ยดูเดี๋ยวพอเจอเข้าไปแล้วมันจะหน้าซิ่ขนาดไหน <c oughs> อยู่นี่คะคือกุญแจในกระเป๋าข <c oughs> องเราที่นี้ออกมารค<ล>ือรถไหนหอ๋ <c oughs> อขอยออกมาตอนแรกจอดตรงไหนนี่จอดตรงนี้ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ไอที่เกิดเหตุ ในเสียดปลายมันเลยใส่ด้วยเอาเราเท้าไม่ตรงไม่เสียดปลายอ่ะเอ้าเดี๋ยวรถชื่ออะไรนะรถชื่ออะไรครับอ่าฮอนด้าโมฟไม่ใช่รถชื่อรถอ่ะอ๋อรถผมเหรอรถผมชื่อว่าอารุณเบิกฟ้าครับอุเบิกฟ้ารุณเบิกฟ้า กบาชื่อรถมึงนี่คื่อออกมาแล้วแบบรถหายอะไรวะแล้วบอกว่าเอารถเอารถไปด้วยงเฮ้ยนนี้วะคันนี้วะมันอยู่ข้างในบ้านใช่ไมใบ้าเดี๋ยวอันนี้คุณตั้งใจชี้หรือเปล่าเอะไรของคุณเดี๋อาหารถกันอยู่นะเนี่ยอะไรเฮ้ยเอ้ยเฮี้ยนี่เอาเดี๋ยวกูไปจอดเดี๋ยนี้เยเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด จอดซะนี่เลยแล้วใครมาจอดไม่ต้องรีวะ s u r p r i s e motherfucker ไม่ไม่ไม่มีใครแกงอะไรวะเนี่ยคำถามนะใครใครเมื่อกี้เห็นว่าแวบเหมือนจะมาถ่ายถงถ่ายอะไรกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์อย่าให้รู้เลยหูไม่ใจหายอะไรนะไข่รถรถเราจะหายนะชื่ออะไรนะอารุณเบิกฟ้าไอฝั่งนี้ป่ะอันั้นกูยืมนะขับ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 แล้วไ้บอกชื่อรถด้วยขับรถอะไรกูยืมอารุณเบิกฟ้าไปนะ มันเบิกฟ้าไลยนะครับเชิญครับเชิญครับแม่งเอ้ยใจใจเสียแล้วเนี่ยออกมาเพี้ยรถหายเพี้ยรถหายข้อใจที่กูแล้วบอกว่าอะไรบอกเอากุญแจไขใครไขไปไม่รู้อะไรอ่ะมึงอย่าพึ่งอะไรเลยกูก็เคยจะใครยานหายมาแล้วโอ้โหเป็นจักรยานเนี่ยพี่นี่มาไซมาบอสไอ้ยี้จักรยานกูหลายพันด้วยผมเป็นหมื่นนึก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì không nói lỡ những video hấp ออวิแก่รถด้ไรแก่รถไดอะอยู่ี่ไหนวะที่ตอนไปเลื่อนรถเลื่อนรถที่วัดแลวนี่อ่กเลื่อนรถแกงแกงที่บอกแกงที่ออกน่ะแกงนีแล้วไปจอดไปจอดที่ตรงรถ6แล้วไม่รู้ที่รถที่อยู่จริง่ะเนี่ยไม่ไว้ไหน ต้องหน้ารถผมจอดไว้หน้ารถผมจริงไหมเนี่ยผมไม่เดินทางเลยอ๋อพยายามลากเข้ามาข้างในพยายามลากเข้ามาข้างในให้น้งองมมือถ่ายไม่ได้ แล้วเดไปเจอรถขึ้นมาทำไมถ่ายไม่ทันตอเรียกอ๋อคืว่าอัดไม่อยู่นี่่าเดี๋ยวผมจะรีาโทรบอกแม่เดี๋ยวผมจะเรียกนอกดี๋ยวผมจะรีอกมอยู่ไหแล้วมาไปดูนอกแม่เลย ต้องทำไมให้กลับมานอกอออจากโทรเรียกอะไลน์ให้มันไปถึงเจอก็ได้ก็ได้ฟิวผมก็ต้องมองออหัวในที่แล้ว ผมเพิ่เป็นมอไซค์แล้วเกิดทันทีเป็นมอไซค์อ่ะูอกใมนอยู่ชี้ยันี้มนไ่ในการเชื่อมต่ออเอเปิดมาแล้วนะสิาทีเพื่อการเชื่อมต่อเพลย์ไฟคอมพิวเตอร์ไม่ถึกหรอกพี่มิวฮะ ไม่ถึงสิทีไม่ไม่ถึงเป้าหมายอะไรก็ตอบมาสิพี่มิวผมเอาเงินใส่ถุงแล้วก็ไปเสร็จอยู่ในนั้นแล้วนะฮะเฮียผมไปไม่ถึง,ป,ถงป่ะอืมของเป็นไรโอ้โหใจสีแท่านี่เล่นเล่นเล้ยอะไรกันวะแม่ป่วยเลยใครต้งชิดเนี่ย พี่โอ้โรถผมอะพี่กว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้อะพี่ที่ไหนกว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้พี่โอ้โหผมยอมเล่นอะไรกันเนี่ยเพราะอะาผมไายชายก็ผิดไงไปเร่นกับแกไม่ให้กู <c oughs> ให้มันติด กูบอกไปซ่อนกูตอนแรกให้ซ่อนนี้ขางรถนี่ไม่้องูรด์ถ้ามันไหนขึ้นมาทำไงวะแต่ว่ามันมีคนแกล้งเชื่อเพถ้ามันไปแค่เนี้ยพี่วัดสงสัยอะขันกล้องมาไหไหนอ่ะ อ่านไหมผมไม่เครียดหรอกไอเยี่ยไอเยี่ยไอเยี่ยเนี่ยีรู้ตั้งแต่้ไแล้วไ่ผมเป็นห่วงตั้งแต่เดินไปคนลีกอ่ะไอ้ีกูบอกเลว่าผมคนเละ มูคิดเหรอว่าเขาจะไม่แกล้งเราไปไปายคลิปยังดีนี้ไม่ตงไม่้องจางไว้แล้ก็แสดงดีเอาวดอมตะทองอาหดแตอนแกล้งเา่ไปองดวยนะมันมีขอบคุณมันมีขอโไปมีคิดด้วยเนี่ยขอโทษมันยาดด้วย เี่ายหน้าตัวมือืองยิ่ดเเดียวลเดวจอดอกหครวแต่เรื่องแต่เรื่องกอ่ะหวัแล้วกูไม่ต้องไปเคยรีกวัดสบายแล้วจะล่างออกไปเลยสัตว์นี่ยลงีหน้าถ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมลงีหน้าถ่ายเท่าไหร่เคิดเปิงเหมือนไ่สนุกมาจ่ายมาเะเยอ่ะ ไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วไได้เห็นเหนุดแงเห็นก็เฮียเห็นก็เียครับเห็นเห็นเห็นเห็เห็นเ็เห็นเห็นเ็เห็เห็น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 เขอโทนเห็นเห็นเห็น็เ่ห็นนห ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่หลพูดตรงนี้พูดตรงนี้ว่าว่าไมต้องกูคนเดียวไมต้องกูคนเดียวคิดคิดข้าข้าาข้าแล้วตอนเดิมไปเอาใช้มี้ยแม่พี่รู้ทบสักเลยเพี้ยแม่พี่รู้ทำเบสักเลยเพี้ยแม่พี่รู้ทบักเลย ไม่อกมาก็พิุแหมเข้ามาตางนเข้ามาเน่ไี้เงียบกันอึมคไม่แต่กันมไีจริงผมไ่ได้เสียดลุ่นเลยพอมีเรื่องค่อยถาม